สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ ประเด็นดังทีเดียวครับ หลังจากอัยการครับ นะฮะ ตัดสินใจกลับคำ อุทธรณ์ครับ ส่งคดี 112 ของนายกทักษิณครับเข้าสู่ศาล นั่นหมายความว่าไงล่ะครับหมายความว่าตอนนี้ ขบวนการทั้งหมดกำลังขับเคลื่อนครับ และล่าสุดวันนี้ก็มีการตัดสินครับ ศาลฎีกา ตัดสิน เรื่องการที่จะให้นายกทักษิณเนี่ย จ่ายครับ 1.76 หมื่นล้านครับเห็นไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าขบวนการต่างๆเนี่ยมันเริ่มแล้วครับ ในเมื่อพี่น้องประชาชนอ่อนแอ ในเมื่อพี่น้องประชาชน ยังไม่เป็นผึกเป็นแผ่นกันครับ เราก็จะได้เห็นว่าขบวนการพวกนี้ ที่จะไม่ให้นายกทักษิณออกจากคุก ออกจากตารางพยายามที่จะซ้ำเติมพยายามที่จะหาประเด็นต่างๆ เอามากบ เรื่องต่างๆที่รัฐบาลตอนนี้ครับกำลังย่ำแย่ กระแสตก เขาก็ใช้องคาพยพพวกนี้ครับที่อยู่ในมือของเขา เอามาใช้กับนายกทักษิณเอามาใช้กับพรรคเพื่อไทย ผมเคยพูดไว้ครับประมาณเดือนกว่าๆว่า เขาอาจจะไม่ให้พรรคเพื่อไทยอยู่ในกระดานการเมืองก็ได้ ผมเริ่มเห็นเค้าลางต่างๆแล้วครับ การที่สส ที่มีชื่อเสียงครับจะเดินออกจากพรรคเพื่อไทยผมเชื่อว่ามันมีขบวนการที่มาแซะครับ โดยการส่งข่าวให้คนอื่นมากระแซะบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังไงเสีย ก็ไม่เหลือความเป็นพรรคเขาจะจัดการเห็นไหมครับ1 2 3ที่มันเกิดขึ้น เขาพูดอะไรมันเป็นจริงทั้งหมด ไม่ใช่ว่าผิดหรือว่าถูกนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นงาน เขาจะจัดการกับพรรคเพื่อไทย พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็บอกให้สิ้นซากไม่ให้มีกระดาน หน้า คูหาเลือกตั้งเลยครับ ไม่มีชื่อพรรคเพื่อไทยเลย หลายคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกหนุ่มเสรภูมิบ้านเมืองมีขืนมีแปรครับก็คือแปรมันเป็นแบบนี้ครับกฎเกณฑ์มันเป็นแบบนี้ เขาสั่งอะไรก็ได้เขาจะทำอะไรก็ได้ครับก็ย่ามใจไงเขาไม่ได้เกรงใจพี่น้องประชาชนนะ เขาเกรงใจรายได้เขาความเป็นอยู่เขามากกว่า ผมถึงบอกว่าผมไม่การันตีใครทั้งนั้นนะ ในเรื่องนี้ครับเพราะว่าขบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราเห็นได้ชัดว่า ตั้งแต่ปลดนายกอุ๊งอิ๊งมาแล้วครับ ฮุนเซนมันยังรู้เลยครับ นั่นหมายความว่ามีคนส่งข่าวมีคนให้ข้อมูลต่างๆเพื่อให้ฮุนเซนพูดมานะครับ กระทบมาถึงประเทศไทยเหมือนสั่งการย้ายนายกปลดนายกได้เลย นั่นหมายความว่าขบวนการพวกนี้ครับพยายามครับไม่เคยหยุดหย่อนนะฮะ เวลาเขาเข้าตาจนเขาก็จะผ่อนคลายลงมา มีผ่อนปลนครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่อนคลายลงมาก็ปล่อยให้พี่น้องประชาชนนะลืมหูลืมตาได้มั่งนิดหน่อย หลังจากนั้นเขาก็มากดเหมือนเดิมครับนี่ เหมือนสภาวะตอนนี้ครับ มีผ่อนสั้นผ่อนยาวครับ คือเขาจะไม่ปล่อยให้ประชาชนมีอำนาจเขาไม่ปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอำนาจยาวนานครับ เพราะยังไงเสียครับ จุดจบจุดอะไรต่างๆเนี่ยครับจุดบั้นปลายชีวิตมันก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน แต่อำนาจของพี่น้องประชาชนมีไหมครับ มีครับ แต่มีชั่วคราว เขาปล่อยผ่อนปลนชั่วคราวเท่านั้นนะครับ คุณอยากได้ทักษิณใช่ไหมคุณอยากได้พรรคเพื่อไทยผมให้ครับ แต่ผมให้ในระยะเวลา2 ปี 3 ปี นะครับผมจะไม่ให้คุณยาวนานหรอกครับเพราะว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยมาบริหารประเทศชาติ หรือนายกทักษิณคิดโครงการดีๆให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะสกัดกั้นพวกนี้ได้ครับ ผมก็ต้องใช้มาตรการแบบนี้ พอให้ลืมหูลืมตาไว้มั่งก็สกัดไว้ครับ เช่นเดียวกันครับ นายกทักษิณเองครับอยู่ในตารางแท้ๆอยู่ในคุกแท้ๆนะครับก็มิวายนะครับมีเรื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปกระทบ พี่น้องแต่ก่อนบอกว่าเดี๋ยวเดือนธันวานี่ก็ออกแล้วอยู่ไม่อีกปีกี่ปีก็ออกแล้วครับ ผมชักไม่แน่ใจแล้วว่าขบวนการพวกนี้ครับมันรู้เห็นเป็นใจกันครับมันพยายามครับไปบอกคนนั้นทีบอกคนนี้ทีครับเอ้ยพรรคเพื่อไทยอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็มีการสลายตัวเดี๋ยวก็มีการยุบพรรคเกิดขึ้น ผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อแล้วว่าข่าวพวกนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้หรอกครับ ทำไมครับสสเนี่ยครับมันไม่มีเยื่อใยไอใยมันไม่มีเยื่อใยอะไรกับพรรคเลยเหรอครับ ถึงได้กระโดดออกขนาดนั้นครับ เรามองลึกๆนี่ครับสสจะไม่รู้เรื่องเหรอในพรรคครับเราสิคนนอกครับไม่รู้เรื่องครับ เขาอาจจะมีข่าวกรองเขาอาจจะมีข่าวมาจากวงในครับหรือเขาส่งข่าวมาจากอีกฝั่งหนึ่งครับ ว่าถ้าคุณอยู่นะคุณหมดอนาคตนะถ้าคุณอยู่นะ พรรคจะมีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อแหละเพราะว่าเขาพูดอะไรมันค่อนข้างที่จะเป็นจริงนะครับในเรื่องของคดีนะ คือผิดถูกผมไม่รู้ครับแต่เราเห็นบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเหมือนกันกับเราเนี่ยทำไมเขาไม่ผิด เวลาเราทำอะไรทำไมผิดล่ะ พี่น้องไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ นี่คือองค์กรหนึ่งครับ นะฮะ ที่พี่น้องบอกว่าองค์กรกลางเนี่ยครับ ที่เขาตั้งขึ้นมากับมือเนี่ยครับมีหรือเขาจะไปตัดสินพวกเดียวกันเสียหาย มีหรือครับเขาจะตัดสินให้ฝ่ายเขาเนี่ยครับเพียงพล้ำ เขาก็ทำแบบนี้มาตลอดครับ ตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ยครับมีอะไรที่เป็นบวกกับพรรคเพื่อไทยบ้างครับ พอไปเลือกตั้งพี่น้องประชาชนเลือกตั้งเข้ามา ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาล ล่าสุดเนี่ย เลือกตั้งเข้ามาเป็นเบี้ยหัวแตกอีกต่างหาก ทำให้ ฝั่งเรานี่ครับทะเลาะกันเองด้วย ทำให้แตกแยกด้วยซ้ำไปครับ นี่คือขบวนการนี่คือความคิดของมันครับเห็นไหมฮะ อนุทินชาญวีรกูลทำความเสียหายไปพูดโน่นพูดนี่ครับต่างชาติหรือองค์กรองค์การสมาชิกภาคีต่างๆนี่ครับ เขาออกมาต่อว่าอนุทินครับ มันก็ส่งลูกกะโล่ออกมาครับพวกลูกน้องของมันนะครับออกมาปกป้อง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวันพิชิตไม่ว่าจะเป็นธนาพรไม่ว่าจตุพร กลุ่มคปท.ครับแต่ก่อนเราเรียกร้องจะตายห่า บอกว่าตามชายแดนนี่ต่างๆเนี่ย ทำไง นะครับหรือนายอนุทินชาญวีรกูลทำความเสียหายกับประเทศขนาดนั้น ทำไมไม่ ออกมาประท้วงทำไมไม่ออกมาเรียกร้องครับตอนนี้ออกมาแล้วครับ ออกมาเพื่ออะไรครับกูจะไปโน่นสถานทูตสหรัฐกูจะไปโน่นสถานทูตมาเลเซีย มันตรงประเด็นที่ไหนล่ะครับผมพูดคลิปเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ นะฮะ มันไม่ตรงประเด็นครับ เขาเรียกว่าไล่ไม่ถูกที่ตีไม่ถูกคนอย่างที่ว่า มันเป็นเรื่องจริงครับ และขบวนการพวกนี้ครับ แล้วก็มีคนพูดออกแม้แต่ชูวิทย์ก็บอกว่าเป็นการสกัดกั้นไม่ให้นายกอดีตนายกทักษิณนี่ครับออกจากคุกนั่น เห็นไหมฮะ ก็พยายามที่ประเคนเรื่องต่างๆลงไปที่ทักษิณครับ อย่าลืมว่านายกทักษิณนี่ครับมันเป็นผลพวงไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นจิตวิญญาณ ถ้าคิดถึงพรรคเพื่อไทยก็คิดถึงนายกทักษิณเหมือนกันครับ เขาก็ไปเล่นตัวใหญ่ครับ คนที่เป็นหัวคิดคนที่ทำนโยบายคนที่คิดแทน นะครับพี่น้องประชาชนครับเขาก็ต้องไปเล่นตรงนั้นครับ เห็นหรือยังล่ะครับ ผมถึงบอกว่าในกระดานการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยครับเนี่ยมันขมวดออกมาทุกทีครับ พรรคเพื่อไทยเองครับจะส่งซักฟอก อนุทินชาญวีรกูลครับทำไมประจวบเหมาะกันเหลือเกินนะครับถ้าซักฟอกจริงๆนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ ก็จะมีอันเป็นไปหรือเปล่า พรรคภูมิใจไทยบอกว่าถ้าส่งซักฟอกกูก็ยุบสภา นั่นหมายความว่าไงครับ องคาพยพต่างๆที่ออกมาตอนนี้ครับ คือมาช่วยนายอนุทินชาญวีรกูล แล้วอย่างนี้จะรอดหรือครับ บ้านเมืองมันเป็นยังไงล่ะครับ บ้านเมืองมันอยู่ในกำมือพวกเขาเรียกว่ากินรวบประเทศไทยใช่ไหม ผมพูดมาแล้วนะครับ 3-4 คลิป ผมอาจจะไม่เป็นคนพูดคนแรกหรอกครับ แต่ว่าผมเคยพูดไว้ ว่าในกระดานการเมืองเนี่ยครับ ที่บอกว่าจะแลนสไลด์แลนสไลด์เนี่ยครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่า ในอนาคตพรรคเพื่อไทยจะเหลืออยู่ในกระดานหน้าคูหาเลือกตั้งหรือเปล่าครับ น่าสนใจนะครับ น่าคิดครับ ผมวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ครับ ใครจะบอกว่าคุณคิดมากไปเองนะ แต่ผมไม่คิดมากแล้วครับ พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะโดนยุบพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะโดนคดีที่เขาลากออกมาครับ เขาจะจับโยงได้ทั้งหมดอะ เพราะว่าการตัดสินไม่มีหลักเกณฑ์ไง หลักกูทั้งนั้น กูจะให้มึงเพียงพล้ำกูจะให้มึงพ่ายแพ้ อย่างที่เราเห็นครับ อนุทินชาญวีรกูลเอาแร่ rare earth ไปขายต่างประเทศเป็นการขายชาติแท้ๆยังไม่มีคนร้องเลยครับยังไม่ผิดเลยครับ รัฐมนตรีประชุมทีหลังด้วยนัดพิเศษด้วยครับมารับรองว่าการไปเซ็นสัญญา MOU แร่ rare earth เนี่ยถูกต้อง คณะรัฐมนตรีรับรู้ครับเห็นไหม และล่าสุดนี้ครับเอาภาษีพี่น้องประชาชน 4,000 ล้านครับไปจัดในรอบชานบ้านตัวเองนะฮะ ซึ่งมีชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นเจ้าของบ้านร่วมกับนายเนวินชิดชอบครับ มันชอบมาพากลไหมล่ะครับ คืองบประมาณภาษีพี่น้องประชาชนแท้ๆครับ การที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับมันต้องมีนะมันต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะครับไม่ใช่ว่าหยิบ ล็อกสเปคกันแบบนี้ครับแต่ศรีตาสาเขาอยากจัดไหมครับเขาอยากจัดเหมือนกันครับเห็นไหม เงินกินเปล่านี่ 4,000 ล้านครับ ไม่เห็นหมาสักตัวเนี่ยออกมาพูด ไม่เห็นหมาสักตัวครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันครับนั่นหมายความว่าองคาพยพการกินรวบประเทศไทยมันเกิดขึ้นแล้ว นะ ไม่มีประเทศไหนล่ะครับเหมือนประเทศไทย ประเทศไทยนี่แหละครับถึงคราวตกต่ำที่สุดแล้วครับ เพราะองคาพยพทั้งหมดเป็นอกเป็นใจเขาทั้งหมดครับ ไม่มีใครร้องไม่มีใครขัดขวาง สบายใจครับกูจะกินอะไรกูจะคอร์รัปชันอะไรเอาได้หมดครับเพราะว่าองค์ประกอบทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัดสินคนพิจารณาต่างๆเป็นของเขาหมดเลย ถึงบอกว่านี่คือการกินรวบประเทศไทยครับ หลายคนบอกว่าเดือนธันวาคมนี้ครับนายกทักษิณจะออกจากคุก ออกจากเรือนจำครับผมชักไม่แน่ใจซะแล้วครับ นะฮะ ว่าคนอย่างนายกทักษิณนี่ครับที่มีจิตใจดีๆนะครับใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ครับเฉย นะไม่ถือสา นะเป็นโพธิสัตว์เลยครับ มีแต่ให้ ใจดีครับ แต่ไอ้พวกนี้ครับมันไม่คิดอย่างนั้นนะครับทำยังไงได้ครับมันจะผลักดันให้ตระกูลชินวัตรออกจากการเมืองเส้นทางการเมือง มันจะทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้อย่างพรรคเพื่อไทยนี่ครับล้มหายตายจากครับ นี่แหละเขาเรียกว่านี่นะการเมืองล้างเผ่าพันธุ์ผมบอกเลยครับ การเมืองล้างเผ่าพันธุ์ครับมันไม่ได้ยินดียินร้ายกับเราหรอกครับมันไม่ได้สนใจด้วย ว่าเราจะทำดีขนาดไหน นะ จบโอกาสเมื่อไหร่ครับมันจะฟันคอเราทันทีมันจะจัดการกับเราทันที นะครับและมันก็ไม่มีสมการของประชาชนมาอยู่ในหัวใจของมันด้วยนะครับเพราะว่ามันมองเห็นแล้วว่าประชาชนอ่อนแอประชาชนไม่สามารถจับมือกันได้ประชาชนเห็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆเป็นหลักครับ เห็นไหมฮะ ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยมันเข้าหลักเข้าเกณฑ์หรือเปล่า พี่น้องคิดดูเอาก็แล้วกันครับว่าเหตุผลที่ผมพูดเนี่ย หลักการที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดมาตลอดครับหลายคนบอกว่าโอ๊ยเราต้องแลนสไลด์จะแลนสไลด์ได้ยังไงครับคุณแลนสไลด์ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าชื่อพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้ง 2-3 วันนี่ครับไอ้พวกตุลาการต่างๆองค์กรต่างๆนี่จับ คดีต่างๆมาพิจารณา ถ้าเกิดว่ามีการยุบพรรคเกิดขึ้นหรอครับอะไรจะเกิดขึ้นครับ ผมถามหน่อยคุณตั้งตัวทันไหม คุณสมัครพรรคอื่นทันไหมครับไม่ได้ครับ นี่แหละคือกระบวนการความคิดชั่วเลวของพวกมันพวกนี้ พี่น้องเคยเห็นครับ ถ้ามันจวนตัวมันก็เอาทหารมายึดอำนาจ นี่เขาเรียกว่ายึดอำนาจเย็นนะ โดยองค์กรอิสระไง กูสู้มึงไม่ได้ นะ สู้โดยอาวุธไม่ได้ครับกูต้องเอาคาถาครับ อย่างที่ว่า ทุกพี่น้องคิดยังไงครับ น่ากลัวนะครับ เราจะมีชื่อพรรคเพื่อไทยเลือกใน เกมข้างหน้าหรือเปล่าครับ พรรคเพื่อไทยอยู่ในเกมแข่งขันเขาหรือเปล่าครับ เอาชนะมวลชนไม่ได้ครับ กูเอาองค์กรอิสระต่างๆเอาชนะมึงได้ครับ คือถ้าไปแข่งกันในสนามการเลือกตั้ง กูแพ้มึงแน่ แต่ถ้ามึงไม่อยู่ในสนามเลือกตั้งล่ะครับ กูชนะแน่ พี่น้องคิดยังไงครับ ผมคิดอย่างนี้แหละครับ ว่าขบวนการเนี่ย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทางการเมืองมันเกิดขึ้นแล้วภายในประเทศไทย คนที่น่าสงสารที่สุดคือนายกทักษิณตระกูลชินวัตรครับ ทำเพื่อพี่น้องประชาชนแท้ๆครับ ทุกอย่าง กลับโดนแบบนี้ครับ เราจะสงสารเขายังไงครับ เราจะตอบสนองความรู้สึกเขายังไงครับ หลายครั้งนะ ที่เราทำได้ผมถึงบอกว่าถ้าสมการนะครับ ถ้ามีพรรคเพื่อไทยอยู่ในกระดานการเลือกตั้งครับ เราต้อง ทำให้แลนสไลด์ให้ได้ อย่างน้อยครับให้มาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ไม่แลนสไลด์ก็อยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศครับ ยังพอที่จะ ลืมหูลืมตาอ้าปากได้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับ ถ้าเป็นอย่างเขาพูดครับต่ำ50เมื่อไหร่ครับ คอยดูความล่มจมความชิบหายของประเทศให้ดีครับ ผมฝากไว้ให้พี่น้องได้คิดครับ คลิปนี้พบกันใหม่ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ